โอ้กวางแท้ โอ้ ป่าเชียนละป่า ของแท้ของแท้ฮะ
ที่แรกคุณเนาะ
ตับเบิดแต่ใจที่เรียกว่าดีครับ
จับแต่เพิ่นได้ขาบุญ
เอองานบวชลุงต้อยครับบวชน่ะพ่อใหญ่ เอา แม่ เอ้า ป่าตัวนี่แม่ บ้านพยาบาลบ้านเฮาตะคน
มีสี่คน
มึงคือบ่ลงพยาบาลนะวะ
โอ้ย
ของแท้ของแท้ เนื้อบ้านเฮาเนื้อบ้านเฮาครับเนื้อบ้านเฮา โอ้ของแท้ งานบวชงานบวชครับผม โอ้ยงานบวชครับงานบวชคนละ เออปวดแล้วปวดแล้วไอ้หยังมันเจยัง หัวใจอารมณ์ยังมึงเนี่ย หัวใจวะดิ
หัวใจพอที่ดี
บ่
แซ่บ
อ๋อ เออมาเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อบานเฮาเนื้อบานเฮา โอ้ยบ่แล้ว
วันเอาเบียร์ไว้วันลองเลย
มาแล้วมาแล้วเนี่ย ของแท้มาแล้วโอ้หนูแม่ โอ้เอาเอาไว้ว่างแล้วไปกินน้ำเผา อืม
เอ้หนูมาแล้ว
โอ้ยพอแล้ววะ
เอาไว้เราย่างไว้
มามาครับพี่ย่างหนูครับเนี่ย
ที่มาไง
ครับเอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวน้อยไว้เฮาเอาตัวใหญ่ไว้ เอาไปให้เมียก่อน
เออไปเมีย
เบมเอาไว้กินน้ำเขาเนี่ย หนูตรงนี้หนูหนู เอาไว้เอาไว้ ปิ้งหนูไหม เอาไว้กินน้ำเขาเฮา เอาไว้กินน้ำเขาปิ้งหนูยังวะ เออ ลุงต่อยสั่งไว้ไหมอุ้ยเอาไว้แต่ไว้แต่อุ่นกินน้ำเขาเฮาเอาไว้เลยเอาไว้เอาไว้ล้างตู้
เต็งเอาไปไว้โลด
ย่างเข้าไปได้ไหม มาได้ไงครับเออยิงเกลือ
ใช่บ่ได้ แก้วบ่มี
ต้มกระดูกนี่อันโลเอาเต็มเหมือนบ่ครับ
แมนแมน
เนื้อเราเพชรหนังเหือบเนี่ย
เนี่ยเราต้มตัวเนาะ
ต้มใส่ไว้ดิ
ต้มแซ่บเนี่ย
ว้ามึงได้เสียบก็สิเซ็ตมือสังหารมันเนาะ
แมน
จับเบิดแต่ ที่แรกคุณเนาะ
ตับเบิดแต่ใจที่เรียกว่าดีครับ
จับแต่เพิ่นได้ขาบุญ
เอองานบวชลุงต้อยครับบวชน่ะพ่อใหญ่ ตัวอะไร บรรยากาศ สาวเปิ้ลครับผม สาวเปิ้ลผู้งามไปเด้สาวกอย สาวอ่อนก็มี
โอ้ยมังเลย
อุ้ยหมดแล้วครับผมเอาบุญคุณครูครับใจ
เอาน้ำไปหรอ
น้ำท่านเอาไปเอาน้ำมัน สาวอุ้มก็มาเอาแกตำบัก
เอา
บวชแล้ว แฟนลุงต่อยก็มาพี่น้องเอ้ย ลุงต่อย อย่างหนูครับอะไรก็ อะไรก็แจ็ค เอาตัวนั้นเอาไว้ตัวนี้ เขาเจ้าเขาเจ้ามาอันย่างซีตัวแม่ เอา เอามาเอา อุ้ยบ่ละ
เรื่องเป็ดเรื่องไก่เอาไป
พอเต่าผมก็เริ่มเมาแล้ว
หมอก่อนกับพออยู่
นี่คือบรรยากาศการลาบก้อยผู้เฒ่าผู้แก่เพราะจะกินเขาวแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับ เทศกินคือผ้าเถอะเนาะ เมียมาคุ้ม วัน อันนี้ก็อาจารย์
แต่ว่าถ้ารถรถลงเดียวนี่ได้ก็ได้ได้
ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปน้ำกันครับเอาลองมาเลยอาจารย์ นี่หมอกก้างบ่มีนะเบิ้ง นี่นี่แมนหมองแซ่บเบิ้งนี่ อุ้ยไข่บอมตัวนี้แม่ ไข่ไอ้ขอไปคุณครู่เด้ออันนี้เอานี่นี่เอาบอล นี่นี่ อันนี้เอาตัวนี้ออก เอามาเนี่ย เนี่ยหวานมากเลยคือปลาเกลือเนาะเอายำก่อน บ่มีก้างเห็นบ่บ่มีก้างกันบ่ อุ้ย คือบรรยากาศอยู่บ้านเออลาบก่อน
คน ว่าทำถึงที่หรอกแต่ว่ามันนั่นผิดอ่า
งานบวชมาแล้วครับ
อ่า เอาพระโคพูดหลวงตะกันผู้ว่าโสมนำโตอ่าให้ลูกลงมาตะวันก่อนที่เขาสู่พิธีบรรพชาอุปสมบท
อันนี้ บวชบวชแล้วก็สิแต่งเลย
ครับเมื่อนี้เออเป็นเมื่อสำคัญของครอบครัวแม่ไพ่ก็ได้บวช
นี่แหละเมีย นี่แหละเมียลุงต่อย เอาแม่สวัสดีครับ ครับ
ลูก
อ่า
เพื่อ
บวชแล้วก็แต่งเลยเด้อ
จะเป็นการ อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปคือคุณตา คำพันเจ้าขันเจ้าว่างเออนับเข้าใกล้ใกล้เออ เออ
ผู้ใดให้เนาะวันนี้
ครับ ผู้ขาได้ถือขันสมมามาสมมาพ่อแม
อุ้มว่าให้แล้วว่าซั่น อุ้มว่าให้แล้ว
่ สิ่งใดที่ได้ล่วงเกิน ขอให้เป็นมโหสีกรรม ว่าตามเด้อ ขอให้เป็นมโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ขันหาไม่พยายทีนึง ขันหาขันเขาก็ได้ตั้งเทียน
แม่คือ มากกันได้ยกอีหลีเนาะ
ตั้งเทียนขึ้นมา ตั้งเทียนเลยพ่อใหญ่
คนรู้จัก
ตั้งเทียนเป็นบาทครับ
นี่ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงนี่แหละครับผมหลวงปู่ห้อง เมื่อยจมมันก็มา บ่อันคนอื่นเขาเจ้าใส่รถบ่
บ่รู้ บ่คือกันล่ะ
บ่ผมว่าน่าสิใส่รถว่ะ
ใส่รถก็ดี
ไอ้ขอโทษนะครับ อันได้ใส่รถมาบ่
อันใดครับ
จมมันสิมาได้ใส่รถมาหรือว่าแบกมา
ใส่รถใส่รถใส่ใส่รถมาครับ
เอาเขาเอาใส่รถมาเดี๋ยว ฟังวัน
เบรกเบรกเบรกว่าจะคุณบ่
แมน
วันฉลองทำไมสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด
เนี่ย
สุดยอดจริงๆครับผม
มื่น
ได้มาพ่อเพื่อนมึงจะไปใส่ตอน
มาเลย
มึงถอดอันนี้ออกเลย เดี๋ยวนี้อันเท่าใดอันเท่าใดเดี๋ยวนี้
ฮะ
อันเท่าใด
เว้ยภาษาติดหลอดไม่สู่กูได้
บ่อันอันเท่าใดเดี๋ยวนี้
สามตัวร้อยสี่ตัวห้าสิบ
อ้าวเสียมึงเสียเพื่อนพยาบาลพยาบาลบ้านเฮาตะคน
มีสี่คน
มึงคือบ่ลงพยาบาลนะวะ
โอ้ยลงมาได้ดอกเล็กน้อยติดมาหลายเฮ้ย
เป็นยังวะ หมอนใส่คือเจ้าเหรอครับแสงยกมือหน่อย อุ้ยมาถึงกาฬสินธุ์กันได้ บรรยากาศครับสิบเก้ากองบวช แล้วเอาบุญครับบุญบวชบุญบวช เดินหน้ารถไหมลูก แสง มามาจนได้